คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าพระป่าผู้หยั่งรู้อนาคตไหมครับ เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่คำทำนายทั่วไป แต่คือคำเตือนที่ถูกบอกเล่าล่วงหน้าหลายสิบปีก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นจริง ชนิดที่ว่าผู้ฟังในวันนั้นหัวเราะคิดว่าเป็นเรื่องตลก แต่สุดท้ายโลกกลับต้องสั่นสะเทือนตามที่ท่านได้ลั่นวาจาไว้ทุกถ้อยคำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายของหลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยสงฆ์แห่งภาคอีสานที่ไม่ได้ทำนายแค่เหตุการณ์ในวันๆ แต่ยังพยากรณ์ถึงสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่กำลังจะปะทุขึ้นในไม่ช้า และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ชะตากรรมของประเทศไทยในหายนะครั้งนี้ บอกเลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันยิ่งกว่าภาพยนตร์ที่เราเคยดูมาหลายเท่าตัว หลวงปู่ชอบฐานสโม หรือพระอาจารย์ชอบฐานสโม ท่านเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านเป็นพระที่ขึ้นชื่อเรื่องญาณหยั่งรู้ และคำทำนายของท่านหลายเรื่องก็เป็นที่ประจักษ์ว่าเกิดขึ้นจริงอย่างน่าอัศจรรย์ หนึ่งในนั้นคือเหตุการณ์ที่คนทั้งโลกไม่มีวันลืม การโจมตีตึก World Trade Center ในสหรัฐอเมริกา เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยครูบากล้วย หรือพระอาจารย์วิรศักดิ์ธีรภัทโท ลูกศิษย์ของหลวงปู่ชอบ ท่านเล่าว่าในปีพ.ศ. 2534 หรือกว่า 10 ปีก่อนเหตุการณ์นายวันวันจะเกิดขึ้นจริง หลวงปู่ชอบได้เดินทางไปเมตตาลูกศิษย์ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และท่านได้พำนับอยู่ที่คอนโดมิเนียมชั้น 16 ในแมนฮัตตัน หลวงปู่ท่านได้บอกกับเจ้าของห้องซึ่งเป็นคนไทยว่า
ถ้ามีเงิน อย่าอยู่หม้องนี้ ให้ไปซื้อเรือนซื้อบ้านอยู่ข้างนอก
คือให้ออกไปจากนิวยอร์กเสีย เจ้าของห้องก็กราบเรียนท่านว่า
หลวงปู่เจ้าคะ ที่ดินที่นิวยอร์กมันแพงเหลือเกิน
หลวงปู่ตอบกลับมาอย่างน่าตกใจว่า
มันเป็นมะลาง
ภาษาอีสานโบราณแปลว่ามันจะตาย ท่านหมายถึงตึก World Trade Center ที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากคอนโดที่ท่านอยู่ ท่านยังบอกให้ลูกศิษย์ที่ไปด้วยถ่ายรูปตึกแฝดไว้ พร้อมกับชี้นิ้วไปที่ตึกนั้นและกล่าวว่า
ต่อไปมันสิเป็นมนต์ลาง
ผู้ฟังในวันนั้นต่างหัวเราะคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น เพราะใครจะไปเชื่อว่าตึกสูงเสียดฟ้าที่แข็งแรงขนาดนั้นจะล่มสลายได้ แต่แล้ว 9 ปีต่อมาในปีพ.ศ. 2544 โลกก็ต้องตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด แขกจากตะวันออกกลางได้ขับเครื่องบินพุ่งชนตึก World Trade Center ถึง 2 ลำ ตึกที่เคยโอ่อ่าสง่างามก็พังทลายลงมา กลายเป็นฝุ่นผง ผู้คนล้มตายเป็นพัน ตรงกับคำทำนายของหลวงปู่ชอบทุกประการ สิ่งที่หลวงปู่พูดว่า
มันเมา
มันเมา มันคลั่ง เครื่องบินที่ห้ามบินผ่านบริเวณนั้นยังสามารถบินเข้าไปได้ ราวกับมีอะไรมาบดบังสายตา หรือทำให้ผู้คนไร้สติไปชั่วขณะ ไม่เพียงเท่านั้นท่านยังกล่าวอีกว่า
ตึกนี้เขาสิรื้อ
คือเขาจะรื้อ ตึกรอบข้างที่ได้รับผลกระทบจากแรงกระแทกของตึกแฝดที่ล้มลง ก็ถูกสั่งรื้อถอนตามมาหลังจากนั้นไม่นาน แต่เรื่องน่าตกใจไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น หลวงปู่ชอบยังได้พยากรณ์ถึงสงครามใหญ่ที่กำลังจะอุบัติขึ้น สงครามโลกครั้งที่ 3 ที่จะรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ท่านบอกว่า
มันสิเกิดสงคราม
สงครามครั้งนี้จะใหญ่หลวงกว่าสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 รวมกัน เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะสงครามครั้งนี้
มันมีปรมาณูหลายโพด ผู้ใดก็มี
หมายถึงอาวุธนิวเคลียร์จะถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ไม่ใช่แค่บางประเทศอีกต่อไป ฝรั่งก็มี แขกก็มี รัสเซียก็มี แม้แต่จีนก็มี จุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้ ท่านทำนายว่า
ถ้าแค่ความโตกันสู้กับอเมริกาเมื่อใด มาสู้กับอังกฤษเมื่อใด นั่นละจุดเริ่มต้นมันสิไปจั่งซั้น
คือเมื่อกลุ่มประเทศอาหรับรวมตัวกันต่อสู้กับอเมริกาและอังกฤษ นั่นคือสัญญาณเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ ท่านเปรียบเทียบสถานการณ์นี้ว่าหมาจิ้งจอกรุมกัดพญาเสือราชสีห์โดยหมาจิ้งจอกคือพวกกลุ่มอาหรับ ส่วนพญาเสือราชสีห์คืออเมริกาและอังกฤษ หรืออาจหมายถึงมหาอำนาจตะวันตก
สู้บ่ได้
และเมื่อการต่อสู้ถึงจุดเดือด
ผู้ใดมีปรมาณูกะงัดมาใช้กันโลด
หมายถึงใครมีอาวุธนิวเคลียร์ก็นำออกมาใช้ถล่มกันอย่างไม่ลังเล สงครามจะดำเนินไปอย่างดุเดือด 8 เดือน คือช่วงเวลาที่โลกจะถูกถล่มอย่างหนักหน่วงที่สุด ราบพนาสูรที่สุด คือความเสียหายจะใหญ่หลวงจนไม่อาจประมาณได้ แต่ผลกระทบที่แท้จริงจะยาวนานกว่านั้นมาก ท่านบอกว่าผลกระทบจะมีถึง 4 ปีหรือยาวนานกว่านั้น เพราะหลังปรมาณูลงแล้ว
โลกสิเอียง
คือโลกจะเอียงเสียสมดุล อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิประเทศครั้งใหญ่ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และหายนะทางธรรมชาติอื่นจะตามมา คำถามสำคัญคือ แล้วประเทศไทยของเราล่ะ จะรอดจากหายนะครั้งนี้ได้อย่างไร หลวงปู่ชอบให้คำตอบที่น่าทึ่งและเปี่ยมด้วยความหวัง ท่านกล่าวว่า
บ่ตายดอก
หมายถึงคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ตาย
แต่เราบ่ได้เห็น
หมายถึงตัวท่านหลวงปู่ชอบจะไม่ได้เห็นเหตุการณ์นั้น แต่อาจารย์แสง อาจารย์นวย หรือว่าอาจารย์วิรศักดิ์ และหลวงปู่ครูบาอภิชัย ครูบากล้วยจะได้เห็นและเจอกับเหตุการณ์นั้น โดยเฉพาะพระอาจารย์วีรศักดิ์หรือครูบากล้วย ท่านยังระบุชื่อเลยว่าท่านจะได้เห็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ด้วยตาตัวเอง ซึ่งตรงกับความเป็นไปได้ในปัจจุบัน ที่สำคัญที่สุดคือ 5 ประเทศจะไม่โดนอาวุธนิวเคลียร์ ไม่โดนกัมมันตภาพรังสี ท่านบอกว่า
นิวเคลียร์มันสิบ่ลง ลมมันสิบ่พัดเอาพิษมา
ลมจะเปลี่ยนทิศพัดเอากัมมันตภาพรังสีไปทางแขกและฝรั่ง ก็คือประเทศที่ทำสงครามกันเอง 5 ประเทศนั้นคือไทย ลาว เขมร พม่า และเวียดนาม กลุ่มประเทศในแถบสุวรรณภูมิของเรานี่เอง ท่านยังย้ำด้วยสำเนียงอีสานว่า
สิบ่ถูกนิวเคลียร์เลย
นี่คือความน่าอัศจรรย์ของคำทำนาย เมื่อโลกปั่นป่วนจากการทำลายล้าง หลวงปู่ชอบทำนายว่า
น้ำมันก็สิเอียน
คือแหล่งน้ำมันที่อยู่ทางตะวันออกกลางจะแห้งเหือดไป น้ำมันดิบจะไหลมาทางอ่าวไทยของเรา ประเทศไทยเราจะกลายเป็นแหล่งพลังงานแห่งใหม่ของโลก และที่สำคัญกว่านั้น
ไทยสิมีทุกอย่างบัดนี้
ท่านหมายถึงเรื่องอาหารการกิน เมื่อเกิดสงครามโลก ข้าวปลาอาหารจะหายากยิ่งกว่าทองคำ ข้าวเม็ดหนึ่งมีค่าเท่ากับทองคำเม็ดหนึ่ง แต่ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านทั้ง 5 นี้จะเป็นแหล่งอาหารเลี้ยงคนทั้งโลก เพราะเรายังสามารถปลูกข้าว ปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ เนื่องจากไม่โดนกัมมันตภาพรังสี และนั่นจะทำให้ประเทศไทยรวยเป็นอันดับ 4 ของโลก รวยจากข้าว รวยจากน้ำ เพราะความเจริญจะกลับมาอยู่ทางเอเชียบูรพาของเรา ส่วนประเทศที่เคยร่ำรวยอย่างฝรั่ง เยอรมัน อังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส จะจนเหมือนกับพวกแอฟริกา พวกเขาจะลำบาก หาอยู่หากินแทบไม่ได้ เพราะดินแดนพวกเขาถูกพิษสงครามกลืนกิน คำทำนายของหลวงปู่ชอบฐานสโมไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราตื่นตระหนก แต่เป็นเหมือนเข็มทิศชี้นำทางให้เราได้เตรียมพร้อม และตระหนักถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น แม้สงครามโลกครั้งที่ 3 จะดูน่ากลัวและเป็นหายนะ แต่สำหรับประเทศไทยนี่อาจเป็นโอกาสที่เราจะได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ เป็นที่พึ่งทางอาหารและพลังงานให้กับโลกใบนี้ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท สร้างบุญ สร้างกุศล และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมาถึง เพราะไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ความดีงามและสติปัญญาเท่านั้นที่จะนำพาเราฝ่าฟันวิกฤตไปได้ และคุณล่ะครับ คิดว่าคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และเราควรเตรียมพร้อมอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันมุมมองของคุณได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ